นี่คือการเผา ไฟ เอาฟืนเผาแต่บนหัวเตาคือ เอาไม้ทิ้งมาจากบนหัวจุกอะครับบนยอดอะ สี่ดุ้น ไม้ไผ่ แล้วก็ไม้คางตาล ครับ พอก็ทิ้งลงมาจากด้านบน ทิ้งมาจากด้านบนอย่างเดียว แล้วทีนี้ จะขอความเห็นเพื่อนๆครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่คือความร้อน นี่คือเปลวไฟ ที่ได้จากตัวเตา มันจะลอยขึ้นสูงแล้วมันจะไม่กระดะด้านหน้านี้มันก็จะขึ้นไปด้านบนเลย แต่ก็ยังมีควันส่วนหนึ่งที่มันย้อนออกมาทางหน้าเตา ซึ่งเป็นระบบเดิมของออนนั่นแหละที่ว่าจะต้อง ให้รูอากาศต่ำกว่าเตา แล้วควันนี้ก็จะถูกดูดไปเผาตรงเปลวนั้นทั้งหมด ทีนี้มีปัญหาอยู่อย่างนี้ครับเพื่อน อปิด เครื่องดูดอากาศ คือโบเวล ไม่เปิดเลย ควันมันออกตรงนี้แล้ว แล้วควันออกสีเหลืองๆ ก็ อันนี้ ตอนแรกอก็คิดว่าควันมันสวนมาจากตรงนั้นแหละที่ว่ามันสวนมาแล้วมาเข้าป่องแล้วก็ย้อนกลับมา มันจะไม่ใช่แล้ว มันจะไม่ใช่แล้วมันจะเป็นควันที่ออกคายออกมาจากไม้ที่เผาแล้วเมื่อคืนทั้งคืน ฝนตกไปเกือบ ครึ่งคืน ก็เลยทนไม่ไหวนั่งรอก็ไม่ไหวฟืนก็เปียกหมด ก็เลยจำใจต้องดับไฟอีกแล้ว ก็เลยไม่ลุก ทีนี้เมื่อเช้านี่มาจุดก็ประมาณ เกือบ7 โมงแล้ว ก็ตีซะว่า7 โมงเช้านี่แหละ7 โมงเช้าก็เริ่มมาก่อไฟนิดๆแข็งใจว่าจะก่อดีไม่ก่อดีเนาะพอฝนมันหยาดมาทั้งวันทั้งฟ้าเลย ก็เนี่ยมาดูตรงเนี้ยว่าควันเนี่ยมันเกิดเยอะขึ้นแล้วเนี่ยแป๊บเดียวได้เยอะขึ้นแต่ทีนี้ว่าเยอะขึ้นอ่ะปัญหาว่า นี่ไฟมันร่วงปัญหาว่า มันเกิดจากอะไรเกิดจากไอ้ตัวนู้นไหม ย้อนกลับมา นี่เริ่มเขียว เริ่มเขียวแล้วเมื่อกี้สีออกขุ่นๆนั่นคือฟืนที่ว่า มีความชื้นสูงแล้วก็ อาจจะมีเชื้อรา มีอะไรอยู่ที่ในไม้มันคายมาก็จะเป็นออกสีเหลืองๆตอนนี้เริ่มใส อันเนี้ยอจะเปิดไว้ก่อนอจะไม่เผาตรงนี้ละ ตรงเนี้ยเป็นแบบนี้เดี๋ยว วันนี้มาทำวิจัยร่วมกันนะครับ คุณเอสติดตามบ่อยๆนะครับคุณทวีคุณเอส ครับที่รับชมบ่อยๆที่อจำแม่นเลยนะ แนะนำหน่อยนะครับ มันคือว่าอทำก็คล้ายๆกับเตา ซูเปอร์ซันแบบ20 ลิตรนั่นแหละแต่เราจะต้องมาเพิ่มขนาดให้มันใหญ่ขึ้นไงก็เลยต้องคิด ช่วยกันแนะนำหน่อยนะครับ คุณเอสแนะนำมาเข้าเป้าหลายจุดเลยนะ คุณเอสก็ แนะนำเข้าเป้าก็คือว่า ควันเนี่ย ไอ้ไฟอ่ะมันวิ่งขึ้นที่สูงใช่ไหม พอจุดไฟตรงนี้มันก็ย้อนมาอย่างนี้แต่ปิดฝาไงถ้าปิดฝาได้ปุ๊บมันก็จะพ่นไปทางนู้นก็คิดว่าอย่างนี้แต่จริงๆแล้วความร้อนมันก็ยังอยู่บนเนี้ยนะอยู่สูงกว่าท่ออยู่ดีอะนะ คิดถูกไหม ก็คือความร้อนสูงกว่าทีนี้ถ้าตัดตรงเนี้ยตัดออกไปเลยแล้วก็เอาถัง20 ลิตรอะ2 ถังเลย เอามาตั้งเนี่ยแล้วขุดดินลงไปตรงเนี้ย แล้วก็เติมเชื้อฟืนตรงเนี้ยตรงนี้เราตัดออก เราตัดท่อนี้ออกเลยไม่ใช้ละตัดท่อนี้ออกเลยเอาไปต่อด้านในนู่น ไปต่อด้านในเลยให้มันลึกลงไปอีกนะจริงๆด้านในอยากจะให้มันลึกไปเยอะๆ ให้ไปถึงไฟตรงนู้นที่ก่อเลย แล้วก็ตรงเนี้ย เจาะด้านล่างด้วยเจาะด้านล่างได้ใต้ท้องเนี่ย ข้างบนก็เจาะข้างล่างก็เจาะ เจาะเพราะอะไรเพราะเราจะใส่ฟืนเติมฟืนตรงนี้พอเติมฟืนตรงนี้มันก็จะเข้าไปในถัง ไอ้20 ลิตรเราด้านล่างนะครับ แล้วเราก็ต้องเจาะรูเนี่ยใต้ถังเนี่ยนะก็ต้องมีรูเหมือนเตาไฟอะนะให้อากาศอะมันเข้าจากข้างล่างได้ด้วยคือเข้าจากด้านล่างมุด เข้าถังแล้วก็มาเติมฟืนในเนี้ย เติมฟืนในเนี้ย พอเติมฟืนในนี้เสร็จปุ๊บ นะครับ มันก็จะลอยตัวควันทั้งควันทั้งไฟอ่ะพอมันลุกดีอ่ะลุกดีมันไม่มีควันหรอกมันมีไฟพอไฟมาปุ๊บมาถึงตรงนี้ ถ้าเราไม่ปิดตรงนี้มันก็จะพุ่งขึ้นฟ้าใช่ไหมเราก็ครอบเหมือนข้างบนอ่ะ เนี่ยลักษณะการครอบก็เหมือนทรายที่อใส่เนี่ยแล้วก็มีกระป๋องอันนึงใช่ไหม มีกระป๋องอันนึงเนี่ยอสามารถเทสตรงนี้ได้นะว่าควันในห้องอบหรือว่าเก็บควันอ่ะมันมาหรือยังก็เลยมาเปิดตรงนี้ได้ไงเปิดตรงนี้ทีนี้ตรงช่องเติมฟืนอ่ะ พูดถึงช่องเติมฟืนเมื่อสักครู่นี้นะ อ๋อก็ทำทรายไว้อย่างนี้นะ มันจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะก็ไม่เป็นรูปอย่างนี้สี่เหลี่ยมแล้วก็ทำเป็นเบ้าครอบสำหรับสี่เหลี่ยมแล้วก็ปิดไปอย่างนี้ ปิดไปอย่างนี้ ควันมันก็ไม่สวนออกไฟก็ไม่แลบออกมาได้แล้วเราไม่ต้องไปคิดซีนเซินใช้อะไรระบบวุ่นวายคือที่อสรุปอทำต่างๆเนี่ยทำเผื่อคนอื่นนะ ไม่ได้ทำเผื่อตนเองถ้าเผื่อตนเองเนี่ยเดี๋ยวจะเอาวิวัฒนาการเอาโอ้โห ไฮเทค นะเอาสิ่งที่ว่า คนอื่นไม่สามารถทำได้แล้วเอามาทำโชว์มันไม่ใช่ นะจะทำไอ้สิ่งที่ว่าอยู่ใกล้มือเนี่ย ใครๆก็มีเนี่ยทรายอ่ะแล้วก็มาเป็นส่วนประกอบของ การปิดประตูเตาก็ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้สิ่งที่อคิดประดิษฐ์ก็คือนี่ ทรายเหมือนกันคือนี่บนหัวจุกเตาอะนะ เรียกว่าหัวจุกเตาก็แล้วกันนะเพราะมันจุกมันอยู่บนยอดเลยนะก็มีที่จับนะ ส่วนเมื่อสักครู่นี้ก็ต้องทำเหล็กเหมือนอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีที่จับมันจะสะดวก จับครอบอย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ยแล้วก็ปิดปุ๊บไปเลย นะแล้วก็ทำตรงหน้าเตานู่นน่ะเหมือนกันนะครับตรงหน้าเตาอ่ะเหมือนกัน แต่ตอนนี้อเปิดไว้ให้อากาศมันออกตรงนี้มันจะได้ไม่สวนกำลังนั่งคิดอยู่ครับ ส่วนท่อคู่กันเนี่ย มันเอาควันกลับเข้าไปเผาใหม่ไง โดยตรง ก็ เปอร์เซ็นต์ที่จะกลับ แทบไม่มีหรอกถ้าเราคุมไอ้เนี่ยมันถึงจะกลับ 100% ถ้าเราไม่คุมเนี่ยมันกลับไปไม่กี่เปอร์เซ็นต์เลย กลับไม่กี่เปอร์เซ็นต์เลย ครับ มันก็กลายเป็นมันก็ไม่ช่วยเท่าไหร่ ท่อนี้ไม่ช่วยเท่าไหร่ ในการกลับควันแต่ถ้าเราคุมหมายความว่าออกคุมตรงนู้นแล้วมีระบบ เผาไหม้ควันตรงนี้ให้ดีแล้วก็มาปิดตรงนี้ นะระบบหมุนของควันก็จะหมุนเลย หมุน ถ้าระบบควันหมุนได้เต็มที่ เราก็ไม่ต้องมาเปิดตรงนี้เพราะว่าเราต้องการอยู่แล้วให้ควันเนี่ยวิ่งกลับ เพื่อไปเผาใหม่นะครับไม่ให้พ่นเลยไง ธรรมดาเนี่ยเตายังไงก็ท้าได้เลยว่าต้องเปิดเตาอย่างเงี้ยอ่ะใครในประเทศไทยหรือประเทศไหนอ่ะถ้าคุณไม่เปิดเตาอย่างเงี้ย ติดไหมถามว่าจริงก่อไฟติดไหม แต่อจะปิดไง ทำตรงกันข้ามเขาไง แม้แต่เมรุเผาศพเขาก็ยังต้องเปิดปล่องนะที่ไหนก็เปิดทั้งนั้นแหละ เราอาจจะเปิดแค่เติมไฟเปิดเป็นบางครั้งนิดนิดหน่อยหน่อยแต่ส่วนใหญ่คือปิดนั่นแหละ ครับเราต้องปิด เพื่ออะไรเพื่อให้ควันมันวนเข้าไปเผาใหม่ ควันกับอากาศเนี่ยกลับเข้าไปเผาใหม่ทั้งหมดครับไม่ทิ้งไงไม่ทิ้งเลยไง มันใช้วิธีนั้น ทีนี้การคิดว่า ควันน่ะเปิดให้มันพ่นปุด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 ขึ้นฟ้าไปน่ะไฟมันก็ลุกอุณหภูมิจะสูงในเตายังไงก็ติด ครับใช่ครับ ถ้าคิดแบบนั้นนะมันก็ง่ายๆไงมันง่ายไง มันเหมือนแบบ โยนภาระให้กับโลกไงก็คือเผาให้มันลุกนั่นแหละเหมือนเดิมมาแหละ แต่อจะไม่เหมือนเดิมทำไม่เหมือนเดิมทีเนี้ยไอ้ทำไม่เหมือนเดิมมันก็เลยยาก แต่ปาฏิหาริย์มันคือว่าเตาเก่านะมันเป็นแบบนั้นแล้วมันได้ นะครับมันได้ คิด นิดหน่อยพอคิดนิดหน่อยแล้วแต่มันได้พอมันได้สำเร็จความสำเร็จแล้วก็อยากจะมาทำเตาใหญ่เนี้ยให้มันได้ นะ ความผิดพลาดถ้าเกิดว่าสมมติเตาเนี้ยมันไม่เผาไม้ไม่ได้แล้วก็เผาแบบเตาผีอ่ะยังไงมันก็เผาได้ใช่ไหมพี่น้อง เอาฟืนใส่เข้าไปในเตาโดยตรงอะแล้วก็เผาไงมันก็สุก ครับแต่ไม่ได้ทำอย่างนั้น คือไม่อยากทำอย่างนั้นก็คือจะทำระบบเนี่ยเผาไหม้ควันน่ะตามสูตรที่เรา ทำเตาเล็กสำเร็จไปแล้วเนี่ย ครับ ถ้าควันมันวนแล้วมันมาออกตรงนี้สวนได้ใช่ไหมเราตัด ปิดแล้วพ่นเข้าเตา พ่นเข้าเตาให้ได้ต่อตรงนู้นให้ยาว ต่อตรงเนี้ยต่อตรงท่อที่พ่นเนี่ยให้ยาวเข้าไปข้างในนู่น ให้ไปถึงตรงไฟนู่นแล้วไฟตรงนู้นต้องให้ลุกตลอดเวลาก็จบเราก็ไม่ต้องมานั่งก่อไฟตรงนี้ กาน้ำมันก็แทบจะไม่ต้องใช้นะหรือไม่ใช้เลยก็ยังได้ นะครับส่วนพัดลมเนี่ยเราจะสามารถโค้งลงมาเป่า ตรงนี้ก็ได้เป่าถังในใต้ดินเนี่ยก็ได้ไม่เกะกะด้วยนะเอาลงไปตรงนู้นแล้วก็เผาตรงนู้นแล้วก็ ให้ความร้อนกับเปลวไฟเป็นพ่นแล้วก็โคตรไปนะครับก็ได้เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวลองเป่าดูดิรู้สึกว่า ทำไมมัน ไม่ลุก ในเตาไม่ลุก หรือว่าฟืนไม้มันหมดนอ อากาศไม่พอ น่าจะอากาศไม่พอ ก็เลยลองเติมดู นี่ลองเปิดเต็มเลยนะนี่ ลมมันก็ไม่ตีขึ้นมานี่นะ เนี่ยลมมันก็ไม่ตีขึ้นมาหรอกส่วนใหญ่ลมมันก็ไปนู่นอะ ลมมันก็ตีทีนี้เปลวไฟอะไฟมันลุกขึ้นมาแล้วอากาศมันวิ่งไงอากาศจากภายนอกเนี่ยวิ่งออกมาผสมตรงนี้แล้วมันทำให้ลุกแรง นี่เหมือนกันแหละ อากาศภายนอกจะต้องเข้าไปผสมไม่ใช่เอาอากาศแค่พัดลมผสมมันไม่พอ เนี่ยขนาดที่ควันก็ยังขึ้นท่อ ส่วนท่อแล้วก็ไฟในเตาเหมือนจะดับเนี่ยเหมือนจะดับเนี่ยแต่ อ๋อว่ามันมี แบบ อีกอย่างหนึ่งที่ว่า มันซ่อนอยู่ในนั้น ก็คือมันไม่ได้ดับเห็นไหมไฟลุกอยู่ข้างล่างน่ะนิดเดียว แต่มันไปลุกข้างบนนะสิเนี่ย พอจะไม่ปิดกล้องนะ จะเดินค่อยๆเดินไป เดินไปเลยว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ นะครับ 8:30 เพื่อการเรียนรู้จริงๆนะก็ ทำไปเรียนรู้ไปเลย ก็สงสัยเหมือนกันว่าไฟมันลุกอยู่หรือไม่ เพราะว่าใส่ฟืนด้านบนนี่ไง ว่าจะเอาบันไดมาต่อตรงนี้ยังไม่ได้ทำ ดูที่ว่ามันลุกไหม เห็นไหมครับ พี่น้องเห็นไฟไหม ไฟมันลุกอยู่นะครับมันลุกสูงไง มันลุกสูงอยู่ ลุกไม้ลำเดียว แต่ลุกสูง ทีนี้การลุกสูง มันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือควันตรงนี้ก็จะน้อย มันลุกมันก็เผาไหม้ควัน เพราะว่าเตาใน ควันในเตาอะไม้มันไม่คายแก๊ส ก็เลยก็ยังไม่ได้แก๊สฟรี แก๊สฟรีจากตัวของเขาเองอะยังไม่ได้ปัญหาก็เลยต้องเปลืองฟืน อันนี้ดูจากมุมสูงนี่เห็นเลย ว่าควันมันออกไอ้ท่อที่เราทำอะ อยู่ไหนแล้วนะ โอ้โห มองไม่ค่อยเห็นเลยว่าควัน
นี่มั้งไหมไม่บอกไหม ออกไอ้นี่
ใช้ดูตอนมันพ่นควันดำ เพราะว่าตอนเนี้ย อ๋อเพิ่งจุดไอ้นี่ไงหัวจรวดก็ยังไม่ได้เผา มันไม่ยากแล้วปล่อยมันไว้สัก5 นาที10 นาทีก่อน ควัน ถ้าเกิดว่าอ๋อจะไม่เอามีควันเลยก็คือปิดตรงนู้นไงปิดตรงนู้นแล้วก็เอาหัวจรวด ตรงเนี้ยเผาควันมันก็จบแล้วควันไม่มี แต่นี้เดี๋ยว ปล่อยมันแป๊บนึง ครับ ไฟข้างล่างมันลุก ไฟข้างล่างมันลุกเนี่ย ไอ้ที่ควันมีเยอะเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกไม้มันเปียก ไม้ที่เอามาเผาเปียกน้ำหมดเลย ปัญหาเนี่ยเริ่มน้อยแล้วควันเริ่มน้อยแล้ว ไม้มันเปียกพอไม้เปียกควันดำเลยทันที ฮะ
ไม่ถ้าปิดฝาปั๊บในเป่าอย่างเงี้ยความร้อนจะขยายรอบข้าง
มันจะวิ่งไปนู้น ฝานี่ปิดปุ๊บมันจะวิ่งไปนู่นไง ไอร้อนมันก็จะวิ่งไปนู่นอย่างเดียว ทีนี้เดี๋ยวต้องทำฝาตรงนี้ให้ปิดสนิทก็คือทำทรายอ่ะปิดครอบสนิท
ไม่ใช่พี่มัน
ฮะ
ถ้าเราปิดฝาข้างบนน่ะความร้อนจะกระจายออกข้าง ข้างบนเราเปิดไว้ตลอดความร้อนจะ
ความมัน นี่ไงควันน้อยละ ข้างบนควันก็จะน้อยลงแป๊บเดียวครับ5 นาทีมันก็หมดแล้วควันอ่ะ นะ คือไม้มันเปียกเรื่องของเรื่องก็คือไม้มันเปียกถ้าเกิดว่าอ๋อไม่มีปัญหาเรื่องไม้เปียกอ่ะฝนมันตกไง ถ้าไม้มันไม่เปียกอ่ะเอาใส่เข้าไปเลยควันมันก็จะไม่มีมันจะมีแค่นาทีเดียวแล้วก็เป็นไออ่ะเป็นไอบับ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 อย่างนั้นอ่ะใช่ไหมมันก็ไม่เดือดร้อนใครเนี่ยเป็นไออย่างเงี้ยใช่ไหม มันเป็นลักษณะนู้นแล้วทีนี้ตรงเนี้ยเราเผาให้ได้พอเผาได้ปุ๊บควันมันมา ตอนนี้ก็ปิดจุกนี่เลย หัวจุกนะ
ต้องซื้อเทอร์โมมิเตอร์วัดองศาปล่อยควันออกไปอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ เนี่ยเราเผาถ่านอยู่ครับเนี่ยตอนเนี้ย ควันที่มีอยู่นิดๆเนี่ยก็คือรูเนี่ยอ๋อยังไม่ได้เอาดินเหนียวมาแปะ นะ ส่วน ไฟก็ไม่ต้องให้ลุกแรงหรอกก็ลุกแค่นิดๆหน่อยๆนะแล้วก็ใส่ไม้เผาไปอย่างนี้แหละ จริงๆตามที่พูดมาสักครู่เนี่ยก็คือปิดฝาครอบตรงนี้ไปเลยให้มันพ่นเข้าในอย่างเดียวนั่นไงพ่นเป็นเปลวเข้าในไปหน่อยๆแล้ว